ทีนี้มีวันหนึ่งแก แกไปหาแฟนโดยที่ไม่บอกล่วงหน้านะคะ พาให้ลูกพาขับรถไป อ่าแล้ว แกก็มีกุญแจห้องนะคะ อ่าไปก็เปิดประตูห้องเข้าไป ลุงแกไม่อยู่ห้องนะคะไปถึงประมาณสี่โมงเย็นลุงไม่อยู่ห้อง เปิดเข้าไป มีเสื้อผ้าผู้หญิง มีข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าผู้หญิงอยู่ในห้องลุงนะ <laughs> อยู่ในคอนโด แกก็ตกใจนะแกก็ตกใจแต่ก็ไม่โวยวายลูกบอกว่าใจเย็นๆนะแม่ใจเย็นๆค่อยคุยกัน ต้องถามไถ่กันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วต่อมาคือประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะทุ่มหนึ่งลุงก็กลับมากับผู้หญิงนะคะเสียงดังลั่นมาเลย แล้วก็ลุงก็เปิดประตูเข้ามา แกก็บอกใครเปิดไฟนะคะแล้วพอเปิดมาเจอ เจอป้ากับลูกลูกชายนะคะแล้วก็ลูกสะใภ้แล้วก็หลานๆอยู่ตรงนั้น แกก็ตกใจนะคะผู้หญิงที่มาด้วยกันก็ผู้หญิงเด็กเลยล่ะเด็กมากเลยล่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วใน channel กว่าจะได้เป็นเมียฝรั่งนะคะ เมื่อวานนี้มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ อ่า ก็ add เพื่อนมานะคะ แล้วก็ ส่งข้อความนะคะ มาคุยมาคุยด้วย แล้วทีนี้ คือแกก็เขียนภาษาไทยไม่ไม่ค่อยคล่องนะคะ แกบอกว่าแกใช้ translate ในการพูดพูดแล้วมันก็จะแปลเป็นภาษาไอพิมพ์ภาษามาให้ <laughs> บางทีมันก็ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนาะเราก็รู้ว่าพี่กูมันเป็นยังไงพี่ Google มันจะแปลผิดแปลถูกถึงจะเป็นภาษาไทยก็ตามนะคะ ป้าแก้วก็เลย ก็เลยโทรนะคะโทร โทรคุยเลยนะคะ เพื่อความสะดวก นะ เพื่อความสะดวก ในการ คุยกันให้รู้เรื่องแกบอกเรื่องนี้มันผ่านมาแล้วล่ะมันผ่านมาแล้วแล้วก็ เรื่องมันก็ จบลงแล้วนะคะแกก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ ผู้หญิงไทยด้วยกันฟังนะคะเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราเข้าไปเป็นประสบการณ์ให้คนอื่นนะคะเราสามารถเรียนรู้ประสบการณ์จากคนอื่นได้นะคะ <coughs> พี่แกบอกว่า สามีแกเนี่ยนะคะ ไป เจอกับผู้หญิงบาร์นะคะแล้วก็ ผู้หญิงท้องนะคะผู้หญิงบาร์คนนั้นเด็กกว่าด้วยนะคะเป็นรุ่นลูกเลยล่ะแล้วก็ท้องผู้หญิงเขาท้อง แล้วทีนี้ผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมทิ้งนะคะเขาไม่ยอมเลิกกับกับกับสามีของป้าแก อ่าดังนั้นแล้วแกก็ ทำยังไงไม่ได้นะคะแถมผู้หญิงท้องด้วยนะเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ คือ ป้าเนี่ย อ่า เรียกป้าสมรแล้วกันนะคะเป็นชื่อสมมุติป้าสมรเนี่ยแกแต่งงานกับ กับแฟนต่างชาติเนี่ยมา ยี่สิบปี ยี่สิบ ยี่สิบสองปีนี่แหละนะคะ ถามว่ามีลูกเต้าด้วยกันไหมก็ไม่ได้มีด้วยกันนะคะไม่ได้มีลูกเต้าด้วยกัน แกเป็นพ่อม่ายซึ่งลูกแกก็โตๆแยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้วเขาไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไร สามีแกก็เกษียณแล้วก็มาอยู่อยู่ด้วยที่ที่เมืองไทย ตอนนี้สาสามี ป้าสมรเนี่ยอายุ เจ็ดสิบนะคะส่วนป้าแกก็อายุ เท่าไหร่ว่าลืมเท่าไหร่ หกสิบสองนะคะหกสิบสอง จริงๆแล้วจะเรียกพี่นะเอ่อจริงๆป้าแก้วขอเรียกพี่แต่แกบอกว่าเรียกป้าเถอะแกก็เรียกติดปากแกเนาะป้าอย่างงู้นป้าอย่างงี้โอเคป้าก็ป้านะคะ เอ่อแกก็อยู่เมืองไทยอาศัยอยู่เมืองไทยนะคะสามีก็สร้างบ้านสร้างอะไรให้อยู่นะคะลูกแกก็เป็นแม่ม่ายเนาะอายุป่านนี้แล้วก็เอ่อก็มีลูกของตัวเองนะคะมีมีลูกของตัวเองแล้วก็ เอ่อ ลูกก็แยกย้ายไปมีครอบครัวสามีก็ดูแลนะคะในตลอดเวลายี่สิบปีสามีก็ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะดูแลเธอดูแลลูกให้เงินใช้ทุกเดือนนะคะ แล้วก็ อย่างได้เงินบำนาญมาเนี่ย สามีก็จะแบ่งให้เธอครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรสามีก็เป็นคนออกค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารเป็นคนออกแล้วก็ให้เมียเก็บเงินส่วนนี้เอาไว้ นะคะ แล้ว พอช่วงช่วงห้าปีหลังมาเนี่ย สามีไปเจอ เพื่อนประเทศเดียวกันนะคะก็ถูกอกถูกใจกัน แล้ว เพื่อนก็ชวนไปเที่ยวพัทยาเพราะเพื่อนอยู่พัทยานะคะ ด้วยความแรกๆแกก็ไปด้วยแรกๆแกก็ไปด้วยจนสนิทชิดเชื้อกับเมียเพื่อนนะคะ เพราะเมียก็คนไทยถามว่าเมียแต่งไหมก็ไม่ได้แต่งนะคะ คนคนนั้นนะไม่ได้แต่งแต่แกแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนกับสามีนะคะ ทีนี้พอพอไปมาหาสู่กันบ่อยๆป้าแกก็เหนื่อยในการเดินทางนะคะก็แฟนก็บินบินไปคนเดียวไปพัทยานะคะบินไปลงกรุงเทพแล้วก็ นั่ง รถไปพัทยานะคะถามว่าสามีขับรถไหวไหมก็คงไม่ไหวอะนะคะ แล้วทีนี้ เรื่องราวก็โอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรจน จนหลังๆมานะคะ แฟนบอกว่าอยากซื้อคอนโดที่พัทยา แกก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เงินก็เงินสามีเนาะ
Bloody back in,
สามีก็เลยเอาเงินเงินก้อนไปซื้อคอนโดอยู่ที่พัทยา ซึ่ง
Eh?
ป้าแกบอกว่า ต้องใส่เป็นชื่อฉันนะ อันนี้แกก็ก็โอเคนะ แกฉลาดอยู่ แกบอกว่าชื่อเป็นใส่เป็นชื่อฉัน สามีก็โอเค แล้วก็ ไปพัทยา บางทีแฟนก็ไปค้างอยู่เป็นเดือนนะคะ แกก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แก่ๆกันแล้วก็ พฤติกรรมสามีไม่ได้เจ้าชู้นะคะ ไม่เคยเจ้าชู้เลย แต่หลังจากนั้นมา <coughs> เขาบอกว่าเมื่อเมื่อบางครั้งแยกกันอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเงินให้เธอครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เงินบำนาญให้เธอครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟทีนี้แฟนบอกว่าคุณก็ออกค่าน้ำค่าไฟเองนะ เพราะว่าฉันมีมีรายจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารที่นู่น โอเค แกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่าเป็นเงินจำนวนเยอะอยู่ เอ่อ
It's stupid there.
แล้ว ปีให้หลังเนี่ย
Yeah, find it.
แฟนก็ไม่ค่อยกลับมานะ อยู่พัทยา สามปี เอ้ยสามเดือนสี่เดือน ก็โทรคุยกันเป็นยังไงบ้างอะไรนี้ก็โทรไปถามเมียเพื่อนนะคะ ก็เขาบอกก็ไม่ค่อยได้ไปหาอ่าลุงแก เพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่งๆ แกก็มีความสุขอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันก็คือสรุปแล้ว ไม่ได้ไปหาเพื่อนนะคะ แกก็ไปอยู่พัทยาก็คงชอบบรรยากาศที่นั่น อันนี้ป้าแกก็คิดไปในทางที่ดี ทีนี้มีวันหนึ่งแก แกไปหาแฟนโดยที่ไม่บอกล่วงหน้านะคะ พาให้ลูกพาขับรถไป แล้ว แกก็มีกุญแจห้องนะคะ ไปก็เปิดประตูห้องเข้าไปลุงแกไม่อยู่ห้องนะคะไปถึงประมาณสี่โมงเย็นลุงไม่อยู่ห้อง เปิดเข้าไป มีเสื้อผ้าผู้หญิง มีข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าผู้หญิงอยู่ในห้องลุงนะคะ <laughs> อยู่ในคอนโด แกก็ตกใจนะแกก็ตกใจแต่ก็ไม่โวยวายลูกบอกว่าใจเย็นๆนะแม่ใจเย็นๆค่อยคุยกัน ต้องถามไถ่กันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
Close that pole.
แล้ว ต่อมา คือประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะทุ่มหนึ่งลุงก็กลับมา กับผู้หญิงนะคะเสียงดังลั่นมาเลย
Could be one there.
แล้วก็ลุงก็เปิด ประตูเข้ามา
This here with face, can't find that.
แกก็บอกใครเปิดไฟนะคะ แล้วพอเปิดมาเจอ เจอป้ากับลูกลูกชายนะคะ
Looking,
แล้วก็ลูกสะใภ้ แล้วก็หลานๆอยู่ตรงนั้น
like this
แกก็ตกใจนะคะผู้หญิงที่มาด้วยกันก็ผู้หญิงเด็กเลยล่ะเด็กมากเลยล่ะนะคะ แล้วก็ท้องนะคะเด็กท้องด้วย ก็เลยมาคุยกัน ลุงแกบอกว่าอ่ะไหนๆก็มาเห็นแล้วนะไหนๆก็มาเห็นแล้ว ก็
Some kind of
เนี่ย แฟนคนใหม่ของฉัน ตอนนี้ฉันเลิกรักคุณแล้ว อันนี้คือแฟนคนใหม่ของฉัน ฉันเลือกที่จะอยู่กับผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้ <laughs> ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นสาวบาร์แล้วก็เขาท้อง นะ เขาท้อง เสร็จแล้ว ป้าแกก็เลยบอกว่า
No, it's uh, you, you're looking at that.
อ้าว แล้วฉันล่ะ
Uh,
แกก็บอกก็อยู่แบบนี้ล่ะ
this piece here, it's got a bit of
ไม่ต้องหย่า แต่ว่าตกลง
triangle.
ว่าจะให้เงินบำนาญทุกเดือน เอ่อแบบแบ่งครึ่งกันทุกเดือนนะคะ แล้วก็คอนโดนี้ก็ขออยู่อยู่แบบเนี้ย ให้ให้ผู้หญิงคนนี้อยู่อยู่ด้วย คือแยกกันอยู่เลย แต่ว่าเงินก็จะเอาเอาให้ป้าแกนะ ทีนี้ก็เลยป้าแกบอกว่า อนาคตมันเป็นเรื่องไม่แน่นอน ในเมื่อคุณตัดสินใจอย่างนี้ ก็เอาเป็นว่า คุณต้องทำสัญญานะคะก็เช้ามานะคะก็แยกย้ายเช้ามาก็เอ่อเรียกทนายเรียกอะไรมาร่างสัญญานะคะป้าแกก็รอบคอบลูกชายแกก็รอบคอบมาร่างสัญญาเลยว่าตกลงกันอย่างนี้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  <coughs> ลุงแกก็ยอมนะคะลุงแกยอมทุกอย่าง
Goes here.
ป้าแกก็โอเคเสียใจไอ้ถามว่าเสียใจเสียใจมากแต่ว่า ช่างมันนะคะอยู่กันมาจนแก่ขนาดนี้แล้ว ยังไม่ละกิเลสนะคะแกบอกสักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแกก็โดนทิ้งเชื่อได้เลย เพราะว่าผู้หญิงเด็กเด็กคนนี้ก็คงจะจับพอมันมันออกลูกมา ลุงแกก็คงไม่เลี้ยงหรอก สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็ต้องได้เลิกกันแล้ว ถ้าแกเจ็บป่วยขึ้นมาในอนาคต ป้าแกก็ต้องได้เลี้ยงเหมือนเอ้ยป้าแกก็ต้องได้มาดูแลเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ พอทำสัญญาอะไรเสร็จแล้วป้าแกก็กลับไปนะคะคือคอนโดนี้ก็เป็นชื่อแกบ้านก็เป็นชื่อแกทุกอย่างเป็นชื่อแกหมดนะคะ
Windows supposed to be out.
ส่วนลุงแกจะอยู่ยังไงก็เรื่องเรื่องของแกไปนะคะป้าป้าแกคิดแบบเนี้ย
Windows like that.
ถามว่าตอนนี้ชีวิตป้าเป็นยังไงป้าก็อยู่กับลูกกับหลานเหมือนเดิมนะป้าป้าแกก็อยู่กับลูกกับหลานเหมือนเดิมแล้วลุงล่ะ ลุงตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะคะแล้วก็เด็กที่
Some of them there were brown and green.
ที่ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าท้องเนี่ย คือเด็กไม่มีไม่มีที่ว่าเป็นลูกครึ่งเลยนะคะ
Thing.
คือ ไม่ต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ หรอกก็รู้ว่าไม่ใช่ลูกฝรั่งแน่นอนนะคะ ดังนั้นแล้วเมื่อเมื่อลุงแกเสียชีวิตลงเพราะว่าแกป่วยแกก็แก่แล้วเนาะแกก็มีโรคออดๆแอดๆแกป่วย อ่าป้าแกก็ก็มาที่นี่แล้วก็บอกให้ผู้หญิงคนนี้ย้ายออกไป เธอบอกว่าเธอก็เป็นเมียคนหนึ่งเหมือนกัน เอ่อทำไมฉันจะต้องย้ายออกไปก็บอกว่าคอนโดนี้เป็นชื่อฉันนะยังไงก็ ย้ายออกไปแล้วกัน บอกแล้วฉันจะได้อะไรแล้วลูกฉันล่ะ อย่างนั้นอย่างนี้เธอเธอก็อ้างก็เถียงทะเลาะกันไป ป้าแกก็เลยให้ลูกชายคุยแทนนะ บอกว่าถ้าคุณไม่ย้ายออกไป เราจะ <coughs> แจ้งความว่าคุณบุกรุก เพราะว่าคอนโดนี้เป็นชื่อของแม่ฉัน ห้องนี้เป็นชื่อของแม่ฉัน แล้ว เอ่อ แดดก็ได้เสียชีวิตลงแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว เรื่องของคุณกับเรื่องของเขาจบแล้ว คุณก็กอบโกยในช่วงที่ที่อยู่กับเขามาพอสมควร
Right, this supposed to be a window there.
นะคะ ดังนั้นแล้วแยกย้าย จะว่าพวกผม ใจดำก็
I go one time.
ก็ตาม <coughs> แต่คุณก็รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว คุณก็ยังยังยอมที่จะเป็นแบบนี้นะคะคือในที่สุดผู้หญิงคนนั้นก็แยกย้ายออกไป คอนโดนี้ป้าแกก็ขาย ขายเลยนะ ขายออกไปเลย ตอนแรกลูกชายบอกว่าไม่เก็บไว้ให้คนเช่าเหรอ ป้าแกบอกไม่ ไม่อยากจะมายุ่งเกี่ยวที่นี่อีกนะคะ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเป็นอุทาหรณ์นะคะ ป้าแกบอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์ที่ว่า <coughs> เอ่อถ้าเราแต่งงานกับฝรั่งแล้วเขาไม่คิดจะมีลูก ให้เขาทำหมันนะคะ คุยกับเขาให้เขาทำหมันเลย มึงจะไปหัวหัวก้นขวิดกับใครมึงก็ไป คือมันไม่ท้องแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบชีวิตของใครอีก แล้วอ้อถามว่าลืมลืมเล่าให้ฟัง ลุงแกเซ็นรับรองอบุตรให้เด็กคนนั้นนะคะเป็นลูกของแกนะคะ ดังนั้นแล้วเเรื่องเกี่ยวกับสมบัติอะไร มันเป็นเรื่องทางกฎหมายนะคะป้าแกบอกว่าในส่วนของแกแกไม่ให้แน่นอนนะคะแกไม่ให้แน่นอน แล้วก็ในส่วนของเด็กคนนั้นก็ให้ทางแม่ของเขาไปฟ้องร้องเอาที่ประเทศต้นทางของสามีเธอเอานะคะเพราะเป็นลูกนอกสมรสถึงจะเป็นจดทะเบียนรับรองบุตรแล้วก็ตามนะคะ ส่วนเงินบำนาญของลุงป้าแกได้รับไหม บอกว่าก็ได้รับนะคะก็ได้รับต่อจากสามีเหมือนกัน แต่ว่ารับเป็นเป็นเป็นลักษณะอ่าได้ได้เงินก้อนมานะคะ ป้าแกขอรับเป็นเงินก้อนคือเขาเขาให้เลือกสองทางเป็นเงินก้อนกับเป็นรายรายเดือนนะคะรายเดือนซึ่ง
Somewhere around there.
มันก็ไม่ได้เยอะป้าแกรับเป็นเงินก้อนมาเลยทีเดียว เพื่อให้จบตัดปัญหาจบไปเลยนะคะ
Might be something to go on there.
ส่วนผู้หญิงคนนั้นจะไปฟ้องร้องอะไรก็เรื่อง ของเขาป้าแกบอกแบบนี้นะคะแกแกนี่คือกรรมกรรมที่
Right, that was yeah. Well,
ที่คิดจะรวยทางลัดที่จะสบายนะคะ หวังจะสบาย ดังนั้นแล้ว ป้าแกก็อยู่ตอนนี้มีความสุขมาก แกไม่ได้มีแฟนคนใหม่หรืออะไร แกบอกแกแก่แล้ว แกไม่ต้องการที่จะหาเหาใส่หัว แกก็กะว่าจะอยู่กับลุงจนแก่จนเฒ่า แต่ลุงก็มาเสียตอนแก่ <laughs> ตอน บั้นปลายของชีวิต มันก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงเราสามคนก็คงทำกรรมร่วมกันมา มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ถามว่ามีการตบตีไหมก็ไม่มีการตบตีกัน ถามว่าโกรธลุงไหมตอนนั้น ป้าแกก็โกรธลุงแต่ แกก็อโหสิกรรมให้ทั้งลุงทั้ง เด็กสาวคนนั้นไปนะคะถามว่าตอนนี้ชีวิตเด็กสาวคนนั้นเป็นยังไง แกบอกแกไม่รู้ แกไม่สนใจนะคะกรรมใครกรรมมัน จะว่าแกใจดำก็ช่างนะคะ เห็นผู้หญิงคนนั้นติดต่อมาที่ป้าอยู่นะคะ ป้าแกบอก ติดต่อผ่านทางเพื่อนนะนะคะ มา ขอเอ่อใบมรณบัตรขอพาสปอร์ตของ ลุง แกก็ไม่ให้นะคะ แกบอกไม่ให้ คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรตรงนี้ไม่ให้นะคะเอ่อป้าแกยื่นคำขาดไปอย่างหนึ่งว่าขอตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าสมมุติว่า ดี เอ็น เอ เด็กกับ ดี เอ็น เอ ลุงเข้ากัน ป้าแกก็จะยอมแบ่งเงินให้ก้อนหนึ่ง แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมไม่ยอมตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ ดังนั้นแล้วเรื่องนี้ก็ก็จบแบบนี้นะคะป้าแกอยากมาเล่า ให้ฟังว่าการไปอยู่เมืองไทย อย่าปล่อยสามีไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ ถึงจะเบื่อถึงจะเหนื่อยถึงจะอะไรก็ช่าง อย่าให้อยู่คนเดียว เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดช่องทางให้เขาเปลี่ยนไปนะคะ ถึงจะดีแค่ไหนก็ช่าง ในเมื่อสิ่งแวดล้อมเรามันเปลี่ยนแน่นอนนะคะ แม้แต่ตัวเรา มันก็ต้องเปลี่ยนแน่นอน ถ้าเจอสิ่งแวดล้อมรุมเร้าอย่างนี้ แล้วก็อยู่แบบเงาๆคนเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นมือที่สามในชีวิตคนอื่น เพื่อหวังที่จะกอบโกยหวังเพื่อจะสบาย เธอก็ได้รับในสิ่งที่เธอเลือกเองนะคะ เอาละค่ะ เรื่องนี้ก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตอนนี้ชีวิตป้าแกมีความสุขมากนะคะ อยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับสวนทำไร่ทำสวนไป นะคะ ถามว่าทำไมแกก็ไม่ได้ทำหรอกนะคะ แกก็ดูเล็กๆน้อยๆไปชีวิตแกมีความสุขอยู่กับเงินของแกนะคะ อยู่กับลูกกับหลาน ถามว่าเงินสำคัญไหม มันก็สำคัญ แกบอกมันก็สำคัญ ลูกหลานครอบครัวก็สำคัญนะคะ ชีวิต การอยู่เมืองไทยหรือการอยู่ประเทศไหนก็ตาม ถ้าไม่มีเงินลำบากแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เรื่องนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังเรื่องการละชนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ